จะมีท่านผู้การและก็ ข้าราชการตำรวจครับ ได้ ทั้งหมดต้องเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ กองเชียร์ทั้งสองครับหยุดครับยืนขึ้นครับยืนยืนครับ กองเชียร์ทั้งหมดยืนครับ เคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ ทั้งหมดยืนครับ
ครับ สำหรับรายชื่อผู้เล่น ทีมสภ.เมืองสมุทรปราการนำโดยท่านพันตำรวจเอกจักรกิจศรีโรจนกุล กัปตันทีม พันตำรวจโทชัดพงษ์ขาวสะอาด ผู้รักษาประตูจ่าสิบตำรวจอนุชาศรีบุตร พันตำรวจโท ทินกรป้าติงโต จ่าสิบตำรวจทรงยศวสุรี จ่าสิบตำรวจศิวัฒน์ภูพบุญ สิบตำรวจโท สิทธิศักดิ์สะทองเทียน จ่าสิบตำรวจขวัญยวนยิ่ง จ่าสิบตำรวจธงชัยเดชวิไลพร จ่าสิบตำรวจ ยุรนันท์จันโสดา สิบตำรวจตรีชยานันท์ทองแต้ม และ ร้อยตำรวจตรีสมชายเหรียญทองนี่คือนำผู้เล่น สภ.เมืองสมุทรปราการครับ
ต่อไปเป็นนามผู้เล่นของสภ.บางพลีอินทรีพยัคฆ์ดำดำ ผู้รักษาประตูหมายเลขแปดสิบแปด ดาบตำรวจกิตดามิตยา ผู้เล่นหมายเลขสี่ดาบตำรวจสมเกียรติบุญจันทึก ผู้เล่นหมายเลขสิบ ร้อยตำรวจตรีสงกรานต์พางาม ผู้เล่นหมายเลขสามดาบตำรวจดวงจันทร์สุพรรณ ผู้เล่นหมายเลขห้าสิบเก้า จ่าสิบตำรวจสุภสินบุญวงศ์ หมายเลขสามสิบหนึ่ง สิบตำรวจเอกสันติศักดิ์ บุรณะเจริญ ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ด สิบตำรวจโท เกียรติศักดิ์น้อยเสนา ผู้เล่นหมายเลขแปด สิบตำรวจเอกธรรมนูญชูศรียิ่ง ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด สิบตำรวจโทอมรินทร์ขาวสาจันทร์ ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบหนึ่ง สิบตำรวจตรีณัฐพลบุญจันทร์ กัปตันทีมหมายเลขหกสิบหก พันตำรวจโทวิรพงศ์อภัยวงศ์ ผู้จัดการทีม พันตำรวจเอกไพโรจน์เพชรพลอย ผู้ตัดสินอาจารย์ดำรงศักดิ์ เหลาทอง ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์เพชรขาวปัง ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สอง อาจารย์ชัชวาลดำรงศิลป์ ผู้ตัดสินที่สี่อาจารย์นงนุช พระ เลลัม
ประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาสัมพันธ์กองเชียร์นะครับกองเชียร์บางพลี กองเชียร์บางพลีครับ กรุณานะครับเพื่อให้เป็นมาตรฐานนะครับขยับอย่าให้เกินขวดน้ำออกมานะครับ เมือด้วยนะครับอย่าให้ออกน้ำมานะครับ น้ำเป็นมาตรฐานนะครับ รอศูนย์ประการหนึ่งประการสอง
ครับก็